สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น MG ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่กับรถที่เขามาพร้อมกับนิยาม DARE to be you กล้าเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องเกรงใจใคร เผยตัวตนให้ถึงขั้นสุด นั่นก็คือ New MG5 นั่นเองค่ะคุณลูกค้าที่ต้องบอกเลยว่าเขามีการปรับ minor change นะคะ หน้าตาให้ดูสปอร์ตและดุดันนะคะ คงคอนเซปต์ความเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้แบบ New MG5 อย่างที่นุ่นเปิดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะคุณลูกค้าสำหรับรถ MG5 Pro คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 114 แรงม้าเกียร์ CVT 8 สปีดค่ะ ที่เขามีการ minor change ค่ะ ปรับเปลี่ยนหน้าตาน้องค่ะ ดีไซน์กระจังหน้าค่ะ รุ่นนี้มาแบบกระจังหน้า Gradius Black Chrome Grille ค่ะ จะให้เป็นสีเงินรมดำค่ะคุณลูกค้า พร้อมกับช่องระบายอากาศที่เป็นสีดำแบบ gloss black เลยค่ะ โลโก้ MG ค่ะ สีดำเงาแบบนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟ Daytime ค่ะ Running Light พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ โคมไฟด้านบนค่ะจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime ส่วนด้านล่างจะเป็นโคมไฟส่องสว่าง ซึ่งแยกโคมมาให้ชัดเจน และเขามีการเก็บรายละเอียดคุณลูกค้าดูสิ ด้วยสีดำแบบ gloss black บริเวณด้านท้าย ด้านล่างของไฟส่องสว่างแบบนี้เลย มันยิ่งเข้ากับตัวที่เป็นลิ้นบริเวณด้านล่าง สีเงินรมดำแบบนี้ คือแค่ด้านหน้าก็บอกเลยว่ามันสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆ ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ รุ่นนี้เขามีการเพิ่มมิติมุมมองของตัวรถค่ะ บริเวณฝากระโปรงด้วยการเพิ่มเป็นลวดลายของร่อง คุณลูกค้าเห็นไหม มันรับกับตัวด้านหน้ากระจังหน้าไฟ คือส่งกันแบบสวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างค่ะ ดีไซน์ด้านข้างค่ะ รุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ ที่เป็นสีดำแบบ gloss black ค่ะ ดีไซน์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย พร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงค่ะ ซีรีส์ยาง 215 slash ค่ะ 50R17 คุณลูกค้า คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนล้อแม็กเดิมๆแบบนี้ก็หล่อแล้วค่ะ กระจกมองข้างค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำเงาค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็กล้อง 360 องศารอบคัน บริเวณขอบกระจกตกแต่งด้วยสีดำ gloss black คือบอกเลยว่ามันส่งกันมากๆ และมันรับกับตัวล้อแม็กเลยค่ะ เบ้ามือจับค่ะ รุ่นนี้เป็นเบ้ามือจับค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคุณลูกค้า ซึ่งตัวนี้มี Smart Keyless ด้วย แค่คุณลูกค้ามีกุญแจค่ะอยู่ในมือ ใช้งานง่ายมากแค่กดค่ะ นี่เลยค่ะ ตัว รถค่ะก็จะเปิดออกนะคะ แล้วเวลาที่คุณลูกค้าจะต้องการล็อกรถค่ะ แค่กด กระจกมองข้างก็จะปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลย บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากบริเวณด้านหลังค่ะ ดีไซน์ด้านหลังค่ะ รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟ Full LED นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ MG สีดำเงาด้านหลังลูกค้า รับกับตัว MG5 Pro นี่เลยสัญลักษณ์ของ MG5 Pro เอกลักษณ์ค่ะอีกหนึ่งอย่างเลยหรือเขาเรียกว่าจุดเด่นจุดขายนั่นเองของ MG5 Pro นั่นก็คือ ฝากระโปรงค่ะลูกค้าหรือกระโปรง ช่องเก็บสัมภาระท้ายด้านหลังที่ตัวนี้บอกเลยว่ากว้างมากๆ สามารถค่ะวางกระเป๋าเดินทางนะคุณลูกค้าไซส์ 32 นิ้วได้ถึง 2 ใบเลย หรือจะไว้วางถุงกอล์ฟก็ได้ คือบอกเลยว่ามันกว้างจริงๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ 3 จุดค่ะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว การตกแต่งค่ะ รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับ diffuser ที่เป็นสีดำแบบ gloss black และดีไซน์ปลายท่อคู่สีเงินรมดำค่ะแบบนี้เลย ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน บอกแล้วว่าคันนี้นะไม่ต้องแต่งก็หล่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายใน ต้องบอกเลยว่า MG5 Pro เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ในกลุ่ม B segment ที่มีขนาดตัวถังที่ใหญ่ที่สุด ไปดูดีกว่าว่าห้องโดยสารด้านในจะนั่งสบายและกว้างขนาดไหน สำหรับดีไซน์ด้านในค่ะ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เดินเส้นสายสีแดงค่ะ เบาะคนขับค่ะ ตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ถึง 6 ระดับเลยคุณลูกค้า มาพร้อมกับการเก็บรายละเอียดนะคะลวดลายเป็นแบบ Kevlar ด้วย หน้าจอค่ะ touch screen ค่ะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ ที่ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อแบบ wireless ค่ะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ค่ะ 7 นิ้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ ระบบ Cruise Control ค่ะ ตัวนี้ก็มีมาให้ Auto Brake Hold ค่ะ และก็เบรกไฟฟ้าค่ะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหลังค่ะว่าคันนี้จะนั่งสบายและกว้างขนาดไหน ด้านหลังต้องบอกว่ากว้างมากๆค่ะคุณลูกค้า รุ่นนี้ค่ะ มีช่องแอร์ด้านหลังด้วย แล้วก็มีจุดเสียบ USB 1 จุด ตัวนี้เป็นระบบปรับอากาศแบบ PM 2.5 ด้วยนะคะคุณลูกค้า อย่างที่พี่นุ่นบอกเลยว่า MG5 Pro ค่ะ เป็นรถที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ในคลาสเดียวกันในกลุ่ม B segment นะ ที่ทำให้ตัวถังเขาใหญ่ภายในห้องโดยสารมันเลยมีพื้นที่กว้างนั่งสบายมากๆ ดูสิเซพี่นุ่นสูง 162 มาตรฐานสาวไทยหรือเปล่าไม่รู้แต่legroom ไม่ติด และดูheadroom สิคุณลูกค้า เหลือพื้นที่เยอะมากๆค่ะ บริเวณด้านหลังค่ะ มีจุด ISOFIX ค่ะรองรับค่ะคาร์ซีทได้ถึง 2 ตำแหน่งเลย และดูที่เบาะ เขาเก็บรายละเอียดลวดลายคือมันสปอร์ตเลยอะคุณลูกค้า ถือว่าเขาทำมาได้ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดและโปรโมชั่นดีกว่า ว่าคันนี้พี่นุ่นจัดเต็มให้กับโปร สำหรับ New MG5 Pro ค่ะเขาเปิดตัวกันมาด้วย 2 รุ่นย่อยนั่นเองค่ะ รุ่นเริ่มต้นค่ะคือตัว D นะคะ ราคา 629,900 บาท และรุ่น X ค่ะ ราคา 669,900 บาท ซึ่งคันนี้ค่ะเป็นรุ่น D Pro นั่นเองค่ะคุณลูกค้าเซพี่นุ่นค่ะจัดโปรโมชั่นค่ะ ใช้เงินออกรถ 3,000 บาทค่ะ รับชุดแต่งรอบคันพร้อมล้อแม็กขอบ 18 หรือคุณลูกค้าอยากจะแต่งสไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าพี่นุ่นจะพามาชมดีไซน์นะคะ สไตล์การแต่งรถค่ะ ชุดแต่งที่บอกว่าเป็นชุดแต่งเจ้าเดียวและก็เจ้าแรกในตอนนี้ที่ทำชุดแต่งของ New MG5 Pro ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่รายละเอียดได้ที่เพจ Facebook เซลพี่นุ่น MG ค่ะ หรือช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่งค่ะ หรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ 0800602328 เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ทันทีค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ @nunesalesmg @นุ่นเซล MG เป็น Line Official ของพี่นุ่นเองค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ อีกหนึ่งช่องทางเพจฟอร์มค่ะ TikTok ค่ะเซลพี่นุ่น MG นะคะ คลิปหน้าค่ะคุณลูกค้าอยากพี่นุ่นพามาชมรถ MG รุ่นไหน พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไรก็ฝากคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลพี่นุ่นด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ